การซื้อของเราเกี่ยวพันหลายๆรายการที่ซื้อเลย จะซื้อไม่ใช่ซื้อแค่สินค้าไม่กี่ตัว แล้วก็ไม่ใช่ซื้อแค่ บี โอ คิว หรือว่าบอมของสูตรผลิตนั้นโหซื้อเยอะหลากหลายสารพัด แล้วทำยังไงให้เราใช้เวลาน้อยลงในการซื้อพวกนั้นน่ะ ให้คุณจัดกลุ่มสินค้าค่ะ ดูผลกระทบที่มันจะเกิดแก่บริษัทอย่างครูสอน ที่ใช้เครื่องมือ Supply Positioning Model ที่อยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างอยู่ในคอร์สควบคุมต้นทุน ครูสอนให้คุณจัดกลุ่มสอนให้ใช้เครื่องมือ มีเครื่องมือแล้วมันก็จะมีองค์ประกอบที่จะส่งต่อมาให้เอาเครื่องมือใช้ในนั้นครูมีสอนว่าเฮ้ยข้อมูลดิบที่คุณจะเอามาเป็นองค์ประกอบในการทำเครื่องมือเนี้ยครูสอนคุณอย่างละเอียดมันจะง่ายเลยอ่ะดูผลกระทบสิมันจะมีสี่กลุ่มใช่ไหมกลุ่ม leverage routine bottleneck critical อย่างเงี้ย คุณจะรู้ได้เลยในเครื่องมือนั้นครูจะมีตัวอย่างให้คุณดูแล้วคุณจะเห็นเฮ้ยเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่ที่ critical อ่ะโอ้โหเป็น เป็นคอขาดบาดตายของบริษัทเลยแล้วเราจะทำยังไงกับไอ้ critical นั้นเราจะดูมันยังไง แล้วไอ้กลุ่มเนี้ยมันอยู่ที่ routine ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับบริษัทเลยแล้วเราจะทำยังไงกับไอ้กลุ่ม routine นั้นที่ไม่ให้เสียเวลาเยอะในคอร์สครูมีสอนครูมีบอกคุณวิธีและกลยุทธ์ที่ใช้กับกลุ่มสินค้าพวกนั้นว่าจะต้องทำยังไงครูถึงบอกความรู้อ่ะมันทำให้ครูเติบโตแล้วมันก็ทำให้คุณเติบโตเพราะมันเป็นเครื่องมือ เวลาเรารู้แล้วเอาไปลงมือทำมันก็เกิดผลลัพธ์ตรงผลลัพธ์นี่แหละคนจะเห็นเออคนนี้มันทำได้คนนี้มันรู้จริงคนนี้มันเก่งก็มาจากความรู้ทุกคนเรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำมันจะเกิดผลลัพธ์แก่ตัวเองแต่ถ้าคุณแค่รู้ประดับบารมี มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยรู้แล้วให้มันมีประสบการณ์กับตัวเองอันนั้นแหละมันจะช่วยคุณได้ในคอร์สครูทำให้คุณมีประสบการณ์เกิดขึ้นกับในเรื่องนั้นๆอย่างคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันก็ทำให้คุณมีประสบการณ์รู้ระบบงานจัดซื้อทั้งหมดรู้การบริหารรู้การปฏิบัติรู้ flow รู้ฟอร์มรู้ บริหารความเสี่ยงรู้ในงานจัดซื้อทั้งหมดที่มัน มันควรจะเป็นมันควรจะทำที่มันเป็นมาตรฐานสากลตรงนั้นคอร์สครูมันสามารถ up เข้าไปกับระบบ ไอ เอส โอ ได้ up เข้าไปกับบริษัทที่เป็นตลาดหลักทรัพย์ได้หรือ up เข้าไปกับบริษัทที่กำลังเริ่มเปิดตัวหรือต้องการจะ reprocess ในงานจัดซื้อให้มันเป็นมาตรฐานเหมือน ไอ เอส โอ เขาทำกัน ในคอร์สครูมีสอนคุณตรงนั้นให้คุณมีประสบการณ์ตรงนั้นจงเอาไปต่อยอดเนาะโชคดีมากแล้วที่มีกูรูทั้งหลายออกมาให้ความรู้เราจะได้ไม่ลองผิดลองถูกโดยใช้ประสบการณ์ตัวเองบางทีประสบการณ์ตัวเองสิบปียี่สิบปีจะได้ความรู้แบบนั้นหรือเปล่าโอ้โชคดีมากๆตอนสมัยที่ครูทำงานอ่ะครูก็พลพักลักจำจากรุ่นพี่ ก็ไปเรียนกับครูบาอาจารย์เช่นกัน แล้วครูก็เอาไปลงมือทำมันเกิดเป็นประสบการณ์ของครูเอออันนี้ได้ผล อันนี้ไม่ได้ผลเฮ้ยครูเจอแบบนี้ ถ้าเกิดเราอุดความเสี่ยงมันก่อนค่าใช้จ่ายตรงนี้จะไม่เกิด มันเป็นประสบการณ์ที่ครูทำมาเจอมา มันก็มีความสะบักสะบอมมาพอสมควร ดังนั้นครูเอามาทำอยู่ในคอร์สอ่ะ มันช่วยย่นระยะเวลาความสำเร็จคุณ ความรู้เป็นเครื่องมือ ครูขอให้คุณรักที่จะรวย รักที่จะเติบโต รักที่จะช่วยบริษัท และช่วยตัวเองให้ไม่เดือดร้อนใคร ครูขอให้คุณโชคดีเนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ จากใจครูธัญญาค่ะ